ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะหญิงจะเน้นไปในเรื่องของคำพูดค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเพราะหลายครั้งเมื่อเราเปิดดูข้อพระคัมภีร์พระคัมภีร์จะพูดเยอะเกี่ยวกับเรื่องของถ้อยคำที่มาจากปากของเราพระคัมภีร์บอกกับเราว่าความเป็นความตายจะอยู่ที่อำนาจของลิ้นเราเอง พระเจ้าทรงสร้างโลกใบนี้ก็ด้วยคำพูดของพระองค์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมาจากคำพูดของเราเราจะรอดก็มาจากการที่เราเชื่อด้วยใจและเรากล่าวรับด้วยปากของเราดังนั้นถ้อยคำที่มาจากปากของเราจึงมีส่วนที่สำคัญอย่างมากและ องค์พระเยซูคริสต์ทรงเป็นตัวอย่างให้กับเราอย่างมากในเรื่องของการ ใช้ถ้อยคำและการดำเนินชีวิตของพระองค์ถ้าเราดูตัวอย่างจากพระองค์แล้ว ไม่มีทางถ้าเกิดว่าเราทำตามและเราจะพลาดจากพระพรและการจัดเตรียมจากพระเจ้า พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างที่สมบูรณ์แบบที่สุดให้กับเราและพระองค์ไม่ได้เพียงแค่สอนถ้อยคำเท่านั้นพระองค์ประพฤติเป็นแบบอย่างให้ดังนั้นมีตัวอย่างที่เขียนบันทึกเอาไว้ในพระคัมภีร์หลากหลายข้อด้วยกันที่พูดถึงการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องอย่างดีซึ่งแน่นอนถึงแม้พระองค์ไม่ได้บอกว่าจงทำอย่างนี้เจ้าจะได้พระพรจงทำอย่างนี้นะจะได้พระพรแล้วก็ไปทำอย่างนี้ได้พระพรพระองค์ไม่ต้องการให้เราจดจ่ออยู่แค่ว่าชีวิตนี้ ฉันจะทำยังไงเพื่อให้ได้พระพรแต่พระองค์ต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเราเองเปลี่ยนแปลงเราเพื่อที่เราจะสามารถดำเนินชีวิตได้ตามชอบพระทัยพระองค์จริงๆสามารถที่จะดำเนินชีวิตโดยที่เราไม่เลียนแบบ มารไม่เลียนแบบโลกใบนี้ไม่เลียนแบบสิ่งต่างๆที่เป็นแง่ลบแง่ร้ายในโลกใบนี้เหมือนกับที่หญิงกับพี่ชาญชิตก็มีความปรารถนาจะให้ลูกของเราได้ประพฤติตนอย่างถูกต้อง เราไม่อยากที่จะบอกลูกว่าทำตัวให้ถูกต้องนะแล้วจะได้อันนี้ต้องทำตัวให้ดีนะวันนี้ถ้าเรียนหนังสือแล้วจะได้อันนี้ถ้ายอมแปรงฟันแล้วจะได้อันนี้ถ้ายอมล้างหน้าจะได้อันนี้ มันไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องแต่ถ้าเขาทำดีผลประโยชน์ดีๆก็เกิดขึ้นกับเขาอย่างแน่นอนดูด้วยกันนะคะในหนังสือยอห์นบทที่สิบสาม นี่เป็นคำสอนจากองค์พระเยซูคริสต์นะคะ ยอห์นบทที่สิบสามข้อสามสิบสี่ เราให้บัญญัติใหม่ไว้แก่เจ้าทั้งหลายคือให้เจ้ารักซึ่งกันและกันเรารักเจ้าทั้งหลายมาแล้วอย่างไรเจ้าจงรักกันและกันด้วยอย่างนั้น พระเยซูไม่ได้บอกแค่ว่าให้รักกันและกัน และจบเท่านั้นเพราะความรักในแบบของมนุษย์มีมาตรฐานที่หลากหลาย เรารักเพราะเขาดีกับเรา เรารักเพราะว่าเขาน่ารัก เรารักเพราะว่าเขาดูภายนอกแสนดีเรารักเพราะว่าเขามีชื่อเสียง มีหน้ามีตาในสังคมแต่ถ้าเราทักและเขาไม่รักเราเราก็ไม่รักเขาแล้ว ถ้าเราทักไปเขาไม่ทักตอบเราไม่รักแล้ว ถ้าเกิดเราขออะไรบางอย่างไปและเขาไม่ให้เราไม่รักแล้วนั่นคือมาตรฐานแบบโลกใบนี้แต่พระเยซูบอกว่ายังไงคะไม่ใช่แค่ให้รักกันและกันเท่านั้นแต่พระองค์บอกว่าเรารักเจ้าทั้งหลายมาแล้วอย่างไร เจ้าจงรักกันและกันอย่างนั้น เลียนแบบอย่างของพระองค์ด้วยพระองค์รักอย่างไรบ้าง ย้อนไปดู ตั้งแต่ที่พระองค์เรียกให้เปโตรให้สาวกคนต่างๆมาทำมาดำเนินชีวิตเดินตามอย่างพระองค์ เรารู้ว่า ผู้ชายตัวใหญ่ๆ หน้าที่คือชาวประมงมีอาชีพเป็นคนเก็บภาษีก็มีมีอาชีพหลากหลายแตกต่างกันออกไปบุคลิกลักษณะนิสัยก็ยังไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไร บางคนอาจจะมีนิสัยบางอย่างที่พระเจ้าไม่พอพระทัยด้วยซ้ำ เพราะว่าเขาไม่ได้เดินตามอย่างที่มีตัวอย่างต่อหน้าต่อตาชัดๆแต่ความรักของพระองค์คือพระองค์ปฏิบัติกับเขาอย่างดีให้เกียรติพูดจากับเขาอย่างให้มีความหวังในตัวเขาอยู่เสมอ พระองค์กล่าวถ้อยคำที่เป็นคุณกับชีวิตของเขาอยู่เสมอพระองค์อดทนนานกับเขาอยู่เสมอ นั่นคือความรักที่พระองค์มีให้ ในขณะที่พระองค์ค่อยๆสอนการทำพลาดเกิดขึ้นได้ อย่างเวลาที่เราเป็นมนุษย์เมื่อเราสอนลูก ถ้าลูกยังเล็กมากๆลูกทำพลาดเรามักจะอภัยแต่เมื่อลูกอายุสักเท่าเรเนียละแปดเก้าขวบสิบขวบเมื่อลูกทำพลาดในครั้งแรกครั้งที่สองความอดทนจู่ๆมันเกิดหมดไป หญิงไม่ได้พูดถึงคนอื่นเลยนะคะหญิงพูดถึงตัวหญิงเอง ทุกคนทำดีแล้วหญิงเทศให้ตัวเองฟัง <laughs> ความอดทนที่เรามีกับลูกกลับหมดไปความรักในแบบที่เราควรจะดำเนินกับลูกเริ่มถดถอยลง พอเรากล่าวครั้งหนึ่งเขาไม่ทำครั้งที่สองเราเริ่มอารมณ์ไม่ดีแล้วไม่อยากทำดีให้แล้วดึงเอาสิทธิพิเศษที่เขาได้ออกไปจากชีวิตของเขา ขู่เข็นเขา กล่าวถ้อยคำที่ไม่ได้เป็นคุณกับเขา หญิงผิดหญิงเคยหญิงไม่ได้บอกกับลูกเสมอว่าลูกฉลาดนะ มามิเชื่อว่าเลเนียฉลาดต้องทำได้ดีกว่านี้สิ หญิงเผลอค่ะบางครั้งหญิงก็บอกว่าทำไมโง่ หลุดปากเหมือนกันเพราะว่ายังเป็นมนุษย์แต่ทันทีที่หลุดปากออกมา จับได้ทันทีว่าตัวเองผิดเราต้องขอโทษพระเจ้าและต้องขอโทษลูกด้วยเหมือนกัน บางครั้งการดำเนินชีวิตด้วยความรักเราอาจพลาดได้ แต่การพลาดในแต่ละครั้ง ถ้าเรารู้ตัว เรารีบกลับใจใหม่และเราแก้ไขและไม่ใช่แค่แก้ไขกับพระเจ้าเท่านั้นเราผิดกับผู้ใดเราต้องไปขอโทษคนนั้นด้วยเราควรที่จะยอมรับกับเขาเพื่อให้เขาได้รู้ด้วยว่าสิ่งที่เราทำไม่ถูกต้องนะ เขาควรจะได้รับอะไรดีๆมากกว่านี้จากเราและขอให้เขาอภัยให้กับเราเลือกดำเนินอย่างถูกต้องด้วย ย้อนกลับมาดูพระเยซูทรงปฏิบัติกับสาวกของพระองค์ด้วยความรัก ปฏิบัติด้วยความรักอย่างไรบ้าง เปโตรทำพลาด เปโตรอยากใช้ความเชื่อเหมือนลูกอยากช่วยล้างจาน แล้วก็ทำจานใบสวยของคุณแตก บางครั้งคุณรู้สึก อยากหายใจเข้าลึกๆแต่บางครั้งหายใจยังไม่ทันลึกพอก็แวดออกมาแล้วทันที เปโตรพระองค์ถ้าใช่พระองค์บอกเลยให้ข้าพระองค์ลงจากเรือเดินบนน้ำได้พระเยซูบอกมา เดินไปสักพักหนึ่ง เดินมาได้ตั้งไกลเดินมาจะเกือบจะถึงพระองค์แล้ว เริ่มหันไปมองฉันมาทำอะไรตรงนี้ ฉันอยู่ของฉันคนเดียวเพื่อนก็ไม่มามีฉันมาคนเดียวแล้วพระองค์อยู่ตรงนี้ แล้ว มนุษย์เป็นๆที่ไหนเดินบนน้ำได้ เท่านั้นแหละเขาเริ่มที่จะล่วงลงไป แต่ความรักของพระเยซูคือช่วยและในพระคัมภีร์ไม่ได้ไม่ได้เขียนเลยว่าพระองค์ตำหนิต่อว่า บ่นด่าอะไรเปโตร และเพื่อนๆคนอื่นๆที่อยู่ในเรือพระเยซูขึ้นไปบนเรือก็ไม่มีบันทึกเอาไว้เลยว่าพระองค์ขึ้นไปบอกว่าพวกเจ้าทำไมถึงไม่เชื่ออย่างที่เปโตรเชื่อ ทำไมไม่หัดแสดงความเชื่อบ้างอยู่กับเรามาตั้งนาน ทำไมไม่แสดงออกบ้าง พระองค์ก็ไม่ได้ตำหนิว่าใครใครเป็นยังไงพระองค์อดทนกับเขาในรูปแบบนั้นรักเขาอย่างนั้นเชื่อมั่นในส่วนดีพระองค์รู้ว่าพระองค์เรียกให้เขามาทำหน้าที่เป็นอัครทูตเป็นเหล่าสาวกเป็นอัครสาวกออกไปประกาศไปเป็นตัวแทนของพระองค์วันนี้ เขายังไม่ได้รับการก่อสร้างให้เสร็จ เหมือนถนนที่มันยังสร้างไม่เสร็จมันจะมีขรุขระบ้างมันยังจะมีกรวดมีเศษอะไรคมๆบ้างเพราะมันยังไม่เรียบร้อยพระองค์เข้าใจดีว่าสภาพนั้นยังไม่เรียบร้อยพระองค์จึงอดทนและมองถึงอนาคตว่าเดี๋ยวก็เสร็จ เราเป็นคนสร้าง เขาคือสิ่งที่ถูกสร้าง เราจะเอาแบบอย่างที่ดีวางให้กับเขาเพื่อที่เขาจะได้รับการสร้างจนเขาออกมาดูดี ตอนนี้เราทุกคนเป็นตัวแทนของพระเจ้าเป็นตัวแทนของพระเยซู คนที่มองมาที่เราไม่ได้มองเห็นแค่คุณนกไม่ได้เห็นแค่ พี่ชาญชิดไม่ได้เห็นแค่น้องมะน้องเจสน้องไหมมุกน้องแนทเท่านั้นแต่ที่เขามองมาเขาเห็นพระเยซูในนั้นด้วยเราเป็นตัวแทนของพระองค์ที่จะช่วย รักคนอื่นและสร้างคนอื่นเชื่อมั่นในตัวเขาหากเขาทำอะไรไม่ถูกใจ เขายังได้รับการสร้างไม่เสร็จเลยอ่ะ ถ้าเราขับรถไปแล้วถนนมันจะขรุขระมีความ กระโดดไปกระโดดมาบ้างเขายังถูกสร้างไม่เสร็จเขายังไม่ใช่องค์พระเยซูคริสต์ เราต้องรักเขาเชื่อมั่นในตัวเขาอดทนกับเขามากๆกล่าวแต่ถ้อยคำที่เป็นคุณ เพราะ เราเองก็ยังถูกสร้างไม่เสร็จเลยเหมือนกัน ดีไม่ดีฝ้าของเราบางส่วนอาจจะขรุขระหนักกว่าเขาด้วยซ้ำไป แต่เขายังอุตส่าห์อดทนกับเราได้โดยที่เขาไม่ต้องมาพูดกับเราเลยว่า จริงๆเธอก็ผิดนะแต่ฉันอดทนกับเธอมากกว่านะ รู้ไหมวันก่อนเธออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ฉันยังอุตส่าห์ทนกับเธอเขาไม่จำเป็นต้องพูด ที่เขาเงียบไม่ได้แปลว่าเขาไม่รู้ที่เขาเงียบไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้กำลังทนกับเราแต่ที่เขาเงียบเพราะเขากำลังเดินในความรักกับเราเขายังเชื่อมั่นในตัวเราอยู่ดังนั้นพระเยซูเป็นแบบอย่างให้กับเราแล้วในเรื่องของการดำเนินในความรักพระองค์ไม่ได้บอกให้เรา รักในแบบของเรารักในแบบของโลกใบนี้พระองค์บอกว่าให้เรารักในแบบที่เรารักเจ้าเรารักเจ้าทั้งหลายยังไงเอาแบบเดียวกันเนี่ยไปรักกันละกันรักแบบอดทนนานกระทำคุณให้เชื่อมั่นในส่วนดีที่สุดของคนนั้นอยู่เสมออะไรไม่ดีปล่อยปล่อยไป อะไรที่ไม่ดีกลบกลบเอาไว้ไม่ต้องไปประจานความรักช่วยกลบเกลื่อนความบาปทั้งสิ้นได้ความรักไม่มีวันสูญสิ้นความรักชนะทุกๆอย่างได้ดังนั้นเลือกเดินในความรักในแบบของพระองค์อย่าเลือกเดินในความรักแบบของโลกใบนี้อย่ารักแบบที่แนทรู้ป่ะคุณกอพี่รักเขานะเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังนิดนึงว่าเขาทำอะไรบ้างเผื่อแนทจะรักเขาและอธิษฐานเผื่อเขา นี่ไม่ใช่ความรัก แต่ความรักคือปิดปากเงียบและอธิษฐานคนเดียวก็ได้เพราะคำอธิษฐานของผู้ชอบธรรมมีพลังทำให้เกิดผลไม่ต้องไปชวนเพื่อนทั้งโบสถ์มาอธิษฐานเผื่อเขาและบอกให้เพื่อนรู้ว่าคนนั้นวันก่อนเขาเดินสะดุดล้มอีท่าไหนไม่ต้องไปเล่า แค่เรา และพระเยซูอธิษฐานเผื่อเขาจบแค่นั้นเรื่องราวฝากที่พระองค์ เดินในความรักในแบบที่พระองค์วางเอาไว้และไม่เพียงแค่ คนนั้นจะมีกำลังใจในการดำเนินชีวิตมากยิ่งขึ้น ไม่เพียงแค่ว่าเขาจะได้รับประสบการณ์ความรักของพระเยซูผ่านทางชีวิตเราเท่านั้นตัวเราเองกำลังเสริมสร้างตัวเองในเรื่องของความรักด้วยเรากำลังทำให้สิ่งที่กำลังก่อสร้างอยู่ค่อยๆดีขึ้นสภาพดีขึ้นในแต่ละวันด้วยตัวของเราเองด้วยด้วยคำสอนจากพระวจนะของพระองค์เรากำลังอดทนนานๆมากยิ่งขึ้นผลของความรักผลของวิญญาณที่ทำงานในชีวิตของเราเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นดังนั้นทุกฝ่ายได้รับประโยชน์ แต่ที่สูงที่สุดมากกว่าที่เราได้รับประโยชน์หรือเขาได้รับประโยชน์คือการที่พระพระเจ้าองค์พระเยซูคริสต์ได้รับการถวายพระเกียรติผ่านทางชีวิตของเราเมื่อคนเขาได้มีประสบการณ์กับชีวิตเราเมื่อคนที่เขาแอบดูอยู่เขาได้เห็นว่าเราปฏิบัติกับคนอื่นยังไงบ้าง พระเจ้าได้รับการถวายพระเกียรติคนจะมองมาและเขาไม่ได้มองว่าเออนะทำตัวดีนะแต่เขาจะมองว่าคริสเตียน คนที่เชื่อพระเยซูเขาทำตัวอย่างนี้นี่เอง เขาจะเริ่มมองไปไกลกว่าตัวเราเขาจะเริ่มสรรเสริญพระเจ้า ผ่านทางชีวิตของเรานั่นแหละที่ทำให้คุณเป็นผู้รับใช้ของพระองค์นั่นแหละที่ทำให้พระองค์พอพระทัยได้ในแต่ละวันดำเนินชีวิตในแต่ละวันให้เป็นที่ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ให้พระองค์ทรงยิ้มได้ในทุกๆเวลาโดยผ่านทางการที่เราเลือกดำเนินและไม่ใช่แค่กับคนนอกเท่านั้นพระเยซูบอกว่าดำเนินกับกันและกันรักกันและกันพูดถึงโบสถ์อื่นในแง่ที่ดี พูดถึงผู้เชื่อที่อยู่ที่อื่นในแง่ที่ดีพูดถึงผู้เชื่อที่อยู่ในโบสถ์เดียวกับเราอย่างดีพูดถึงผู้เชื่อที่ออกไปจากเราไปเติบโตที่อื่นในแง่ที่ดี เรารักกันและกันเรากำลังปฏิบัติต่อพระกายของพระองค์ เราพูดอะไรเรากล่าวอะไรเราทำอะไรเราคิดอะไรถึงคนอื่นอย่างไรอย่าลืมว่าพระองค์ถือว่านี่เป็นเรื่องส่วนตัวดังนั้นเราทำต่อคนอื่นเหมือนกับที่เราจะปฏิบัติต่อพระองค์เราดำเนินในความรักกับคนอื่นในแบบที่เราจะทำถวายพระองค์และพระองค์ซึ่งอยู่ในเราจะทำให้กับคนเหล่านั้นด้วยให้ชีวิตของเราเป็นที่ถวายพระเกียรติในให้กับพระองค์ทุกๆวันอย่ารอแค่ถึงวันสุดท้ายเท่านั้นเอเมนไหมคะ ให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันนะคะ พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับคำสอนของพระองค์ในพระวจนะที่สอนให้เราได้รู้ว่าพระองค์ได้ประทานบัญญัติใหม่ให้กับเราไว้แล้วและองค์พระเยซูคริสต์ได้เป็นตัวอย่างให้เราได้รู้แล้วว่าเราสามารถที่จะรักกันและกันได้อย่างไรไม่ใช่ความรักตามมาตรฐานตามแบบอย่างของโลกใบนี้แต่เป็นความรักในแบบที่พระองค์ทรงรักเราเราเลือกที่จะทำตามนั้นและเรารู้ว่าไม่ว่าบุคคลอื่นจะปฏิบัติตัวอย่างไรเราสามารถรักเขาได้เพราะพระองค์ทรงอยู่ในเราความรักของพระองค์อยู่ในเราองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงประทับอยู่ภายในเราทรงเสริมกำลังเราเราสามารถที่จะทำได้เมื่อเราได้รับการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจใหม่และเราเลือกที่จะไม่เดินตามอย่างโลกนี้และลูกรู้ว่าชีวิตของเราทุกคนจะสามารถนำรอยยิ้มมามอบให้กับพระองค์ได้ในทุกๆชั่วโมงทุกๆนาทีทุกๆวินาทีชีวิตของเราจะเป็นที่ถวายพระเกียรติและคำสรรเสริญแด่พระองค์เราขอบคุณพระองค์ที่เมื่อเราดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องดำเนินชีวิตอยู่ในความรักของพระองค์แล้ว คนอีกมากมายที่เขาเห็นเขาจะไม่เพียงได้รับพระพรเท่านั้นแต่เขาจะได้รับความรอดเขาจะกลับใจจากการดำเนินชีวิตอย่างไม่ถูกต้องของเขาและชีวิตของเขาจะมีประสบการณ์กับความดีของพระองค์พระองค์จะมีความสุขในทุกๆวันผ่านทางการดำเนินชีวิตของเราลูกขอบคุณพระองค์และขอถวายพระเกียรติและคำสรรเสริญพระทั้งสิ้นแด่พระองค์แต่เพียงผู้เดียวในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมนเอเมนขอบคุณค่ะ